สวัสดีครับพบผมโจอี้ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวป้ายประชาสัมพันธ์หรือเรียกอย่างว่า Digital Signage ของแบรนด์ GYGAR กันนะครับ โดย Digital Signage ของแบรนด์ GYGAR มีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ โดยประเภทแรกเป็นประเภท Wall Mount ที่สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน หรือเห็นทั่วไปในโรงภาพยนตร์หรือร้านอาหารต่างๆ นั่นเองครับ แบบที่ สอง จะเป็นแบบ stand ที่สามารถตั้งและล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายสะดวกนั่นเองครับผม โดยแบบที่ สาม จะเป็นแบบ Portable ที่มีให้เลือกถึง สอง สีทั้งสีขาวและสีดำ โดย Portable จะมีฟังก์ชันการใช้งานโดยมีปุ่มด้านหน้าให้กดนะครับผม โดย Portable สามารถปรับเสียงได้ด้านหน้าเลยนะครับผม
การที่เกาะถนนบนทางโค้งสถานีนี้เราใช้ความเร็วที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโล
โดยทั้ง สาม รูปแบบนี้สามารถทัชสกรีนได้ และยังมีลำโพงในตัว โดยหน้าจอทำมาจากกระจกนิรภัยป้องกันรอยขีดข่วนไร้ปุ่มเพื่อป้องกันการจัดการจากภายนอก โดยดีไซน์เรียบหรูเข้าได้กับทุกสถานที่ และสามารถติดตั้งได้กับทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor และยังสามารถเลือกได้ทั้งแบบทัชสกรีนได้และไม่ทัชสกรีนนั่นเองครับ หน้าจอ แอล อี ดี Panel รองรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ในรูปแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ไฟ แอล อี ดี Backlight ที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมง หน้าจอมีความชัดสูงสุดระดับ Full HD และยังสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายได้ทั้งระบบ Wi-Fi และสายแลนนั่นเองครับ โดยทางแบรนด์ GYGAR นะครับ มีโปรแกรมจัดการคอนเทนต์แถมมาให้กับ Signage ทุกเครื่องนะครับ โดยโปรแกรมนี้สามารถจัดการคอนเทนต์ได้ทั้งรูปแบบวิดีโอ ไฟล์ภาพ ไฟล์งาน คิว อาร์ Code และอื่นๆได้อีกมากมายเลยครับ โดยสามารถจัดการคอนเทนต์ได้ทั้งรูปแบบแนวตั้งและแนวนอน โดยโปรแกรม Control เนี่ย นอกจากการทำคอนเทนต์แล้วยังสามารถตั้งค่าเวลาคอนเทนต์ที่ให้ขึ้นให้โชว์ได้ทุกเวลาเลยนะครับ สามารถตั้งค่าวันเวลาล่วงหน้า และตั้งค่าเปิดปิด Signage ดิจิตอลได้ทุกรูปแบบเลยครับ โดยรูปแบบการเชื่อมต่อของ Digital Signage ทั้ง สาม ประเภทสามารถทำได้ทั้งหมด สาม รูปแบบ แบบที่ หนึ่ง นำไฟล์คอนเทนต์ที่เตรียมมาเข้าสู่แฟลชไดรฟ์ จากนั้นนำแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าสู่ Digital Signage Digital Signage จะรันโปรแกรมอัตโนมัติ และนำคอนเทนต์ขึ้นสู่หน้าจอนั่นเองครับ รูปแบบที่ สอง คือการใช้สายแลนจากคอมพิวเตอร์สู่ Digital Signage โดยสามารถกดคำสั่งผ่านโปรแกรม Control ที่เราพูดไปถึงเมื่อกี้นั่นเองครับ แบบที่ สาม เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Server โดย fix ไอ พี ของเครื่อง Digital Signage ให้ตรงกับ Wi-Fi Server ที่เราใช้ และสามารถส่งคอนเทนต์ผ่านโปรแกรมเมื่อสักครู่ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Digital Signage จากแบรนด์ GYGAR ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาคอนเทนต์ที่โชว์ได้อย่างง่าย ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ดูแลได้อย่างง่ายดาย และยังเป็นที่ดึงดูดสนใจของผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้อีกครับ หากใครสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Line แอด GYGAR หรือช่องทางอื่นๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ผมโจอี้ขอขอบคุณครับ